สะเดาฝรั่งจ้ะพี่น้อง พี่น้องเคยเห็นบ่จ้านี่ ใบคล้ายๆสะเดาบ้านเฮานั่นแหละจ้า
ตัวแม่ได้
เก็บมากินกับป่นจ้าพี่น้อง เกิดข้างทางนี่จ้า ต้นบักใหญ่นึงจ้า ใบอยากแก่เลยจ้าพี่น้อง ปั่นจักรยานจ้าพี่น้อง ฝนก็ตกค่ำจ้าพี่น้อง เฮ็ดงานมาจ้า โอ้ย คุณ คู่รักหงส์ โอ้ ไปไปพี่น้อง ปั่นต่อ เช้านี้โต้ลมพี่น้อง โอ้ย เมื่อยก็เมื่อย ตอนนี้ไคแน่จ้า ลมส่ง โอ้ย ฝนตกห้ำพี่น้อง เจ้า เจ้า พี่น้องเจ้า บ้านสวนริมน้ำพี่น้องจ้า มื้อนี้มาเฮ็ดงานอยู่นี่จ้า ตอนเช้าไปอีกเฮือนหนึ่งจ้าพี่น้อง ตอนบ่ายมาเฮ็ดอยู่หม่องนี้จ้าพี่น้อง มื้อใดอากาศดีก็เฮ็ดสวน มื้อใดอากาศบ่ดีก็เฮ็ดข้างในจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาเจ้านายบ่อยู่จ้า เจ้านายไปแล้ว พาพี่น้องเบิ่งสวนจ้าพี่น้อง สวนริมน้ำจ้าพี่น้อง เป็นสวนเก่าจ้า ดอกไม้ขึ้นเต็มเลยพี่น้อง อาทิตย์บางหันก็บ่ได้มาจ้า วันหยุด งามงามพี่น้องจ้า นี่เป็นคลองหลังบ้านจ้าพี่น้อง น้ำหลายหลาย เขาล่องนี่เบิ่ง นี่เด้อพี่น้องเอ้ย ถืกแดดถืกฝน กกไม้ตื่น ประชันกันขึ้น อาทิตย์หน้านี่สิได้ออกมา อาทิตย์หน้านี่อากาศดีก็สิได้ออกมาถอนยงถอนหญ้าเด้พี่น้อง โอ้ย พุ้นน่ะ กุหลาบพี่น้อง มีแต่กุหลาบ ดอกไม้หลายหลาย ยังบ่ทันบานจ้า อากาศบ่ดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งน้ำจ้า โอ้ย หงส์ก็ไปแล้วพี่น้อง ตอนน่ะหงส์อยู่พุ้น ไข่ยังอยู่ได้พี่น้อง พุ้นไข่เพิ่น เหลือไข่อยู่หน่วยหนึ่งจ้า แต่ว่าพาลูกไปแล้ว นี่จ้าพี่น้อง น้ำเลิกๆ เลยพี่น้อง แต่ว่าช่วงที่เป็นน้ำแข็งนะ เป็นน้ำแข็งเบิดแถวนี้ เออ อุ้ย กุหลาบพี่น้องจ้ากำลังมาเจาะมาแจ่ขึ้น หญ้าพี่น้องหญ้า อาทิตย์ก่อนก็บ่ได้มาจ้า มามื้อนี้เจ้านายบอกว่าเฮ็ดทำความสะอาดข้างในให้แหน่เด้อละว่า ก็เลยบ่ได้ออกมาเฮ็ดพี่น้อง อีกอย่างอากาศบ่ดีจ้า ฝนตกพี่น้อง เฮ็ดบ่ได้ข้างนอกมื้อนี้ โอ้ย มีฮอดหมากตำแยพุ้นนะพี่น้อง เจ้านายลาวกินนั่นต้นตำแยนี่จ้ะ ลาวเอามาปลูกจ้ะ ข่อยนี่แหละเอามาปลูกพี่น้อง สาวอิสานนี่แหละจ้ะ เอามาปลูกไว้ให้ลาว เพราะว่าลาวบ่กินตามมันป่า ลาวให้มาปลูกเฮือนลาว นี่พี่น้อง ใบตำแย ใบตำแยจ้ะพี่น้องพุ้นนะ เดี๋ยวก็สิเก็บเข้าไปให้ลาว ลาวสิไปไว้ตากแห้งเนี่ยก็เฮ็ดชากินจ้ะพี่น้อง ดอกอันนี้ก็งามๆ มีแต่ดอกไม้พี่น้องจ้า เทิงหญ้าเทิงดอกไม้จ้า เอาบ่อยู่เด้อพี่น้อง ปล่อยให้มันเกิดขึ้นมาโลดหญ้าก็ได้ ตายจั่งถอนถิ่มพี่น้อง สวยขนาด อุ้ย ดอกอันนี้ เต็มต้นเลยจ้ะ น้อยกุหลาบขึ้นนี่พี่น้องเอ้ย